You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notifications.
ก่อนชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ
This content is general audience, and all ages admitted.
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะกับทุกเพศทุกวัย P-SAGA present Eat Better Than Hungry รายการกินดีกว่า ตอน มันเดือย หน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้ P-SAGA ก็มาบริเวณหน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่ เพื่อจะมาหาอะไรหวานๆเย็นๆกินแก้ร้อน
นี่ครับ ร้านยังไม่ตั้งเลย วันนี้วันเสาร์ด้วย ต้องมาก่อนนะ เดี๋ยวช่วงบ่าย ไม่รู้ฝนตกหรือเปล่า
ดูความเป็นมืออาชีพครับ ร้านนี้เปิดมานานมากกว่า ยี่สิบ ปีครับ
อยู่ใกล้สถานีรถไฟ
มาแล้วมาแล้วมันเดือยของผม
สั่งแล้ว คิวคิว ร้านยังไม่ตั้งเลยมีคนมา รอคิวกันแล้วนะขายดีมาก มีหลากหลายนะในแก้วเดียว ผมสั่งทุกอย่าง ก็มีมัน มีสับปะรดนะ ถั่วแดงนี่ขาดไม่ได้ฮะ เดือยนะลูกเดือย อร่อยมาก
แก้วละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น
มัน รสชาติหวานกำลังพอดีไม่หวานเกินไป สถานที่นี้ฮิตสำหรับเด็กหาดใหญ่นะต้องมา มีคนรอคิวด้วย
ร้านเปิดเที่ยงถึงบ่ายสาม วันเปิดก็เสี่ยงดวงเอานะ Thanks for your watching.
You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notification.
และจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการต่อไปครับ และก็ติดตามทุกช่องทางของ P-SAGA ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Have a nice life. P-SAGA will return.